ม ออกตนได้ทำภารกิจส่วนตนนะ รับประทานอาหารในเรียบร้อยแล้วก็มาพร้อมกันที่ศาลา ลงถ้ำนี่ในเวลา 12:30 น.ตอนนี้ก็ 10:30 น.ก็เหลือประมาณ1ชั่วโมงนะ1ชั่วโมงเพราะนั้นก็ขออนุญาต ใส่เสียงประชาสัมพันธ์ให้ ทุกท่านได้รับทราบ โดยทั่วกัน ได้รับทราบโดยทั่วกัน ไม่ออกผู้ที่อยู่ทางบ้าน ก็ได้ออกมา ถือว่า กิจกรรมของชมรมคนบุญเฮาเนี่ยห่างหายจาก การฟังธรรม ของงานบุญกฐิน ประจำปีนี่ไปหลายปี ด้วยเวลาที่จำกัดเฮาก็บ่ได้มีการฟังธรรม ปีนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพเพิ่นได้ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐิน ให้กับ คุณโยม อรพันธ์เรื่องวิทยาโพคิดหรือหมอคิดเนี่ยได้นำมาทอดถวาย ยังอารามวัดบ้านอ้นและชุมนาสถานที่ชุมนุมสงฆ์ ในมืออื่นเวลา 9:30 น.โดยประมาณ ภายนั้นมือนี้ก็เป็นมือที่ได้สมโภชองค์กฐิน สมโภชองค์ผ้าพระกฐินพระราชทาน ตามกำหนดการ เพราะนั้นในเวลา 12:30 น.โดยประมาณนี่ก็สิมีการแสดงพระธรรมเทศนา แล้วก็ช่วงแรงเวลา 17 นาฬิกา ก็จะเป็นการ ประกอบพิธีในส่วนของการเจริญพุทธมนต์ สมโภช องค์ สมโภชผ้าพระกฐินพระราชทานแล้วก็เวลา 19 นาฬิกาโดยประมาณก็จะเป็นการทำวัดเย็นแล้วก็ ทำวัดเย็น เพื่อเป็นการบริหารจิตเจริญปัญญาของพวกเฮาสืบต่อกันไปอันนี้เป็นไปโดยเรียบง่าย ในการจัดงาน พิธีทอดถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน แล้วก็มื้ออื่นในเวลา 8 นาฬิกา โดยประมาณกะคณะ ทั้งหมดก็สิพร้อมกันที่นาห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าโรบินสันร้อยเอ็ด เพื่อได้ประกอบพิธีอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทาน เข้ามาที่บริเวณวัดและก็ประกอบพิธีในส่วนของ การทอดถวายผ้าพระกฐินพระราชทานสืบต่อไปอันนี้ก็เป็นกำหนดการ โดยสังเขปซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่จาก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดมีเจ้าหน้าที่จาก สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดมาเป็นผู้ ที่นำพาในการปฏิบัติ ซึ่ง ก็ ขออนุญาตแจ้งให้ทุกท่านรับทราบ สำหรับญาติโยมผู้ที่ ปีนี้ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ได้บริจาค ร่วมบุญโดยเสด็จพระราชกุศล เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพได้พระราชทานผ้าพระกฐินมา ญาติโยมก็ได้ทำบุญ เรียกว่าทำบุญโดยเสด็จพระราชกุศล กับพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินมา ญาติโยมก็ได้ร่วมบุญมาตามไล่สื่อไล่น้ำที่ทางพิธีกรได้อนุโมทนาผ่านไป ขออนุโมทนากันละกันก็ยังเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้ ร่วมบุญ ทำบุญโดยเสด็จพระราชกุศลอยู่จนถึงมื้ออื่นพุ่นละมื้ออื่นจึงสิได้ประกอบพิธี ทอดถวายผ้าพระกฐินแล้วก็ถวายบริวาร กฐิน ต่อเนื่องกันไปในช่วงเช้า สำหรับมื้อนี้ก็ ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาก็สิเป็นการ ฟังธรรม ในส่วนของ พระ ธรรมกถึกที่จะมาแสดงพระธรรมเทศนาเพราะนั้นก็ประกาศไปยังญาติโยมชาวบ้าน ผู้อยู่ในหมู่บ้านได้ มาร่วมฟังธรรม ด้วยกัน ถือว่าเขาเป็นเจ้าบ้านเขาเป็นเจ้าบ้านก็ ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ ขอเชิญมาร่วมฟังธรรมการฟังธรรมนี่ถือว่าเป็น บุคคลที่ฟังนี่เป็นไปในเรื่องของการก่อให้เกิดปัญญา ปัญญานี่ก็เกิด ในหลายๆส่วน การฟังธรรมนี่ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการที่ก่อให้เกิดปัญญา เพราะนั้นคนที่อยากจะ บ่มาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี่ต้องถึงพร้อมในปัญญาปัญญานี่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะดับ กิเลสและก็กองทุกข์ได้ซึ่งเป็นแนวทางของการที่จะให้เฮานี่สิ้นซึ่งสังสารวัฏได้ เพราะนั้นหลักของการฟังเทศน์เนี่ย จึง เป็นสิ่งที่คู่กับงานบุญต่างๆแต่ว่าบางคนก็มองบ่ค่อยจะเห็นคุณค่าของการฟังเทศน์มองเป็นเรื่องของพิธีกรรม เป็นเรื่องของศาสนพิธีอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดเรียกว่าบ่เป็นไปในส่วนของสัมมาทิฏฐิ เป็นไปในความเห็นผิดเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นการฟังเทศน์เนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญ ฟังเทศน์ก็เพื่อเอาปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเหมือนกัน บ่สิเป็นของการของอิทธิฤทธิ์ก็ดี หรือเรื่องของการท่ายใจ ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ยังบ่ทรงสรรเสริญว่าเป็นหนทางการดับทุกข์เหมือนกับคำสอน คำสอนนี่เป็นอัศจรรย์ที่สุด คำสอนเป็นอัศจรรย์ที่สุดเพราะว่าฤทธิ์นี่ก็สุดท้ายก็ยังแพ้เรื่องของกรรม คือเก่าแม้กระทั่งพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มาก มีฤทธิ์มากสุดท้ายก็ยังบ่พ้นเรื่องของกรรม ที่ได้กระทำสุดท้ายก็ถูกโจรทุบ ตาย เพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของ ปัญญานี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ปัญญานี่ก็ต้องเกิดจากหลักของสุจิปุรินั่นที่เราเรียนมา นี่คือ ปัญญาเกิดจาก การฟังเกิดจากการคิดเกิดจากการไต่สวนทวนถาม เกิดจากการขีดการเขียนการลิขิตเนี่ยสุจิปุรินี่ สุตมยปัญญานี่ปัญญาที่เกิดจาก การฟังเพราะนั้นก็ถือโอกาสนี้แจ้งข่าวให้ญาติโยมได้ทราบโดยทั่วกัน บางทีเฮาถือเป็นหญ้าหรือของหญ้าปากคอกเนี่ยบ่ได้ ถ้าไผถือเป็นเรื่องหญ้าปากคอกผู้นั้นก็ยังห่างไกลจากมรรคผลนิพพาน เพราะว่าถ้ายังมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ก็เป็นทุกข์อยู่ลำไปเพราะชีวิตของมนุษย์เฮาเนี่ยการเกิดก็เป็นทุกข์ การเก็บ การแก่เฒ่าชราการตายนี่เป็นทุกข์เพราะนั้นการที่เฮาสิดับทุกข์ได้นี่ มันต้องถึงพร้อมด้วยปัญญาญาณนั่นเองคือการที่บ่มาเวียนว่ายตายเกิดใน สังสารวัฏนี่อีกสืบต่อไปนี่เพราะนั้นอันนี้ให้เข้าใจหลัก เพราะนั้น ทุกๆปีนะ ทุกๆปีเนี่ยเฮาก็สิมีเรื่องของกิจกรรมของการฟังเทศน์มาอยู่ตลอดแต่ว่าในช่วงหลังๆมานี่ ก็กิจกรรมของชมรมคนบุญเฮาก็สิห่างหายจากเรื่องของการฟังธรรมไปเนื่องจากบางปีเฮาก็มีเรื่องของระยะเวลาที่มีความกระชั้นชิดเข้ามาก็เลยห่างไปแต่ปีนี้อาตมาก็ให้ย้อนกลับไป เพื่อบ่ให้เฮาห่างจาก โลกุตตรธรรมเพราะว่าบางทีเฮาไปเรื่องของเฮาไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องโลกียธรรมมากเฮาก็ห่างจากโลกุตตรธรรมไป คำว่าโลกียธรรมก็คือถ้าเฮาไปยึดติดในเรื่องของคดีโลกเนี่ยมากจนเกินไปเฮาก็ห่างจากคดีธรรม มันเป็นสิ่งที่คู่กรรมเพราะฉะนั้นแต่ว่าเรื่องของโลกุตตรธรรมนี่ เป็นสิ่งที่ ได้เฮาสิ้น จากความถูกดับซึ่งความถูกใด เพราะฉะนั้น ก็มันมีเรื่องของวิธีการเรื่องของกรรมวิธี เรื่องของหลักในอริยมรรคมีองค์8นี่นะเป็นหลักที่จะเป็นทางเดิน เป็นทางเดินพวกเฮาอยู่เพราะฉะนั้นก็ ขอแจ้งให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่อยู่ในบริเวณวัดเนี่ยแล้วก็ผู้ที่อยู่ทางบ้านก็ยังทันอยู่ ที่จะเดินทางมาที่บริเวณวัดบ้านอ้นเพื่อที่จะฟังเทศน์ฟังธรรม ในส่วนนี้เพราะว่าถือว่าปีนี้ก็ เป็นอีกปีหนึ่งที่เฮา ได้มีการจัดงานบุญกฐินที่เป็นไปโดยเรียบง่ายเพื่อยังประโยชน์ให้เกิดแก่ทุกคน บ่เน้นของความเลื่อนเลิ่ง บ่เน้นเรื่องของเถิดเทิงแต่ว่าเฮาเน้นเรื่องของประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น ให้แก่ ผู้ที่มาร่วมกิจกรรม เพราะนั้นมื้อนี้ก็เป็นมื้อร่วมที่เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มา ร่วมทำบุญสมทบเป็นจตุปัจจัยบ้างเป็นสิ่งของบ้างซึ่งเป็นบริวาร กฐินเป็นผ้าป่าหางกฐินไป เพื่อ ส่วนหนึ่งซึ่งปีนี้ถือเป็นโอกาสเป็นมงคลที่ โยมหมอเนี่ยคือคุณ หมอสัตวแพทย์หญิงอรพันธ์เรื่องวิทยาโภคินได้ ขอพระราชทานผ้าพระกฐิน ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพเนี่ยเพิ่งก็ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้ สัตวแพทย์หญิงอรพันธ์เรื่องวิทยาโภคินหมอคิดเนี่ยได้ นำมาทอดถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ประจำพรรษาทวนไตรมาสในอาวาสในอารามวัดบ้านอ้นนี่ เพราะนั้นมื้ออื่นเนี่ย คุณหมอ คิดพร้อมโดยคณะสายบุญหนักและนมิตรและก็ญาติธรรมชมรมคนบุญเฮาก็จะร่วมกัน มาทอดถวาย ผ้าพระกฐินอันนี้ก็เป็น เรื่องของตามพระธรรมวินัยเป็นเรื่องของสังกรรมสงฆ์ ในส่วนนั้นไป อีกส่วนหนึ่งก็ เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้ร่วมบริจาค โดยเสด็จพระราชกุศล คำว่าโดยเสด็จพระราชกุศลก็คือร่วมบุญนั่นแหละ ร่วมบุญน้ำเพิ่นนี่ โดยได้บริจาคจตุปัจจัย ซึ่งจตุปัจจัยส่วนนี้ก็จะนำไปในการก่อสร้างองค์พระธาตุหลวงสาเกตนคร เพื่อเป็นอนุสรณ์เมืองร้อยเอ็ดสืบต่อไปนี่อันนี้พระนันกาญาติโยมก็ได้ร่วมบุญกันมา ตามจิตศรัทธาที่มีมากน้อยก็แตกต่างกันไป พร้อมกันนี้มืออื่นก็ญาติโยมส่วนหนึ่งก็จะถวาย ผ้าไตรบริวารกฐิน ผ้าไตรบริวารกฐินให้กับ พระภิกษุสงฆ์ผู้ที่มาร่วม อนุโมทนานำมืออื่นจำนวน28 29เจ้าภาพนี่ขออนุโมทนา แล้วก็ปีนี้มีความพิเศษก็คือ ทางวัดได้มีการอัญเชิญองค์พระปฏิมา หรือว่าหลวงพ่อทองคำนี่แหละซึ่งมีน้ำหนักเป็นพระที่มีที่สร้างโดยทองคำบริสุทธิ์ หนัก1 กิโลกรัมเนี่ย ซึ่งคุณโยมเพิ่นได้นำมาถวาย ไว้ที่วัดเนี่ย ปีนี้ก็ได้อัญเชิญลงมาให้ญาติโยมได้กราบสักการะกัน ซึ่งมีนามว่าพระพุทธสุวรรณ มงคลมุนี พระพุทธสุวรรณมงคลมุนี นี่ซึ่งเป็นองค์พระปฏิมาซึ่งได้อัญเชิญมาเป็นพระประธาน ให้โยมได้กราบสักการะเนื่องในโอกาส พิธีทอดถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของวัดบ้านอ้นปีนี้ ก็บ่แม่นสิเอาลงมาเรื่อยๆเพราะว่า องค์พระนี่มีมูลค่าที่ มากสร้างโดยทองคำบริสุทธิ์ น้ำหนัก1 กิโลกรัมนี่เอาลงมาอัญเชิญลงมาให้ญาติโยมได้กราบ สักการะขอพรซึ่งถ้าญาติโยมบ่สังเกตก็สิบ่รู้ดอกเพราะว่าทางวัดบ่ได้เอาลงบ่ได้เอาออกมาบ่อยๆ เพราะว่า พึ่งไม่โยมเพิ่นเอามาถวายซึ่งเพิ่น ได้สร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2521หลวงพ่อทองคำนี่ซึ่งมีน้ำหนัก1 กิโลกรัมนะ1 กิโลกรัมเอามาถวายที่วัดนี่อาตมาก็ปีนี้ก็เลยให้อัญเชิญ มาถวายมาให้ญาติโยมได้กราบสักการะขอพรกัน พร้อมกันนี้ก็เพิ่งได้ทำ สร้างฐานพร้อมด้วยฉัตรขาวเนี่ยเป็นฉัตรกลางกัน พร้อมด้วย พัดแล้วก็บังเพิง ที่ได้ เป็นเครื่องประกอบเครื่องที่ถวายเป็นสักการะบูชาของเพิ่นซึ่งมีมูลค่า เกือบแสนนะแต่รวมเราก็เป็นแสนนะที่ได้ ทางคุณหมอคิดพร้อมด้วยสายบุญนาคนิมิตเพิ่นได้สั่งถวายหลวงพ่อทองคำนี่ ได้มาถวายเมื่อวานนี่ก็เลยได้เอาเครื่องประทับฐานที่ประทับพร้อมด้วยฉัตรกลางกันแล้วก็บางเพิ่งแล้วก็ พัดเนี่ย ซึ่งอาตมาก็จำซื้อเต็มว่าได้ได้เอาลงมาให้ญาติโยมได้ชมความงดงามซึ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ ทางด้านจิตใจนะ ทางด้านจิตใจ ซึ่งยิ่งนานวันไปก็ยิ่ง มีคุณค่ายิ่งมากทวีคูณเพิ่มมากขึ้น พอเป็นสิ่งที่การสร้างมานี่ต้องใส่ความวิจิตร พิสดารใส่ระยะเวลาใส่สร้างที่มีฝีมือ ในการเฮ็ดจึงมีความสวยสดงดงาม ถึงแม้เฮาสิมองเห็นว่าเป็น องค์น้อยๆนะองค์น้อยๆแต่ว่า นั่นคืองานฝีมือ งานฝีมือซึ่งมีความสวยสดงดงามนี่เพราะนั้นปีนี้ก็ได้ อัญเชิญหลวงพ่อทองคำ หรือว่าพระพุทธสุวรรณมงคลมุนีนี่ ลงมาให้ญาติโยมได้กราบสักการะ ขอพรกัน ทุกครั้งธรรมะที่วัดธรรมะในเหตุการณ์ปกติก็สิว่าได้กราบสักการะขอพรเพราะว่า อยู่ที่วัดนี่ บ่ได้เอามาไว้ในสถานที่เปิดเพราะว่าพระนี่เป็นพระทองคำเนื้อทองคำที่บริสุทธิ์ มีน้ำหนัก1 กิโลก็คือ 50 65.5 56.5 มั้งถ้าอาตมาจะบ่ผิดนะทองคำกิโลหนึ่งอ่ะ 56.5 บาทนะ หรือ 65.5 นะบ่แน่ใจประมาณนี้แหละบ่56กับ65นี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าปีนี้เป็นสิ่งที่เป็นมงคลแก่ญาติโยมเอาละไม่ออกที่อยู่ทางด้านนอกก็ มาร่วมที่ศาลาเด้อจะน้อยอาจารย์พระกู้ว่าปีธรรมมงคลหรือว่าอาจารย์พระรัตน์สมพรคงจะเดินทางมาถึงนะ มาถึงเฮาก็สิเริ่มพิธีตามกำหนดการได้บ่ได้เพิ่นมาล่อ พอเห็นหยังเนี่ยอาตมาจะเอาเรื่องของเวลาเนี่ยเป็นเกณฑ์บ่ได้เอาเรื่องของคนเด้ คนเนี่ยมันต้องถ้าคนมีวินัยเนี่ยมันสิพัฒนาตนเองได้ถ้าขาดวินัย กับพัฒนาตนเองยาก คนเฮาสิสำเร็จทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีวินัยในตนวินัยนี่เป็นเรื่องสำคัญ วินัยคือศีลนะคือศีลของตนน่ะคือระเบียบคือข้อประพฤติคือระเบียบแบบแผนคือแนวปฏิบัตินั่นแหละเพราะนั้น สิ่งที่มันจะเกิด วินัยดีที่สุดก็คือวินัยที่ตนเองก่อน ตนเองทุกคนถ้ารักษา เรื่องของวินัยที่เกิดกับตนใดนี่มันก็สิบริหารจัดการชีวิตอย่างอื่นใด เพราะฉะนั้นก็ขอแจ้งกำหนดการให้ญาติโยมได้ทราบ โดยตัวกัน สำหรับผู้ที่ อยู่ที่บ้านก็สามารถฟังผ่านการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุได้ทั้งขึ้น97 เมกะเฮิรตซ์และขึ้น 106.75 เมกะเฮิรตซ์ รวมทั้งฟังผ่านทางไลฟ์สดของเพจ วัดบ้านอ้นหลวงพ่อสุมเย็น 101ก็ได้ ส่วนหนึ่งพอทุกมือนี้สามารถที่จะฟังได้หลายๆช่องทาง หลายช่องทางเพื่อให้เฮาประหยัด ในเรื่องของเวลาในเรื่องของหลายๆอย่างใดแต่ว่าผู้ที่อยู่ภายในบริเวณวัดก็ขอให้เข้ามาใน ศาลา สาเกตนครอนุสรณ์หม่องนี้เพื่อที่จะได้ร่วมกัน ไหว้พระรับศีลแล้วก็ ไหว้พระสมาทานศีลแล้วก็อาราธนาธรรมฟังเทศน์ฟังธรรม สืบต่อไปอันนี้ก็ขอแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ นะไม่ออกที่วิด้านนอกรวมทั้งญาติโยมชาวบ้านนะโยมชาวบ้านก็ มาฟังเทศน์นำกันไม่ออกลงไม่ออกที่อยู่ทำภารกิจลงครัวต่างๆตอนนี้ก็ว่างไว้ก่อน พอญาติโยมก็คงสิหลายที่มืออื่นน่ะมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ บ่ได้เน้นเพราะมื้ออื่นนี่เป็นมื้อที่ทุกคนก็สิมาร่วมกันในพิธีทอดถวาย นะเพราะฉะนั้นก็ขอแจ้งให้ เอากระเป๋ามาให้นะ ขอให้ทุกท่านได้รับทราบไม่ออกผู้ที่อยู่ภายในหมู่บ้านคือกัน ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในหมู่บ้านก็ ขอเชิญก็แล้วกัน ขอเชิญมา ร่วม ฟังเทศน์ฟังธรรมนำกันถือว่าเขาเป็นเจ้าบ้าน นะเขาเป็นที่ใดมีโอกาส ฟังธรรมนำกันเพราะว่า ส่วนมากชาวบ้านก็บ่ค่อยได้มีโอกาส ฟังธรรมกันปานใด เลยถือว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะเป็นเรื่องไกลตัว ซึ่งเรื่องที่จริงแล้วเรื่อง การฟังเทศน์ถือเป็นเรื่อง ที่ไกลตัวที่สุดนะที่ไกลตัวที่สุดนะเพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาเวลาเพราะอาตมาให้เพิ่นนี่ 12 นาฬิกา เอากระเป๋ามา อ้าว อนุโมทนา 12:30 น.นะเพราะฉะนั้นก็ ขอแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบ โดยตัวกัน ขออนุโมทนาหลวงพี่บุญผ้ากันแล้วกันนี่พระอธิการ บุญผ้าเจ้าวาดวัดบ้านคู่เมือง อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เพิ่นได้ร่วมทำบุญ โดยเสด็จพระราชกุศลเนื่องในพิธีทอดถวายผ้าพระกฐินประทานเป็นจำนวนเงิน 9,000 เป็นจำนวนเงิน999 บาทอนุโมทนากันแล้วกันพระอธิการ บุญผ้าเจ้าวาดวัดบ้านคู่เมือง